คนเรามีโรคอยู่ในจิตใจคือความ โลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ มันสิ่งที่เราชอบอยู่ด้วยซ้ำ บางทีก็ไม่ยอมรับว่าเป็นโรค เช่นเรามีราคะสำหรับสิ่งนั้นสิ่งนี้เห็นว่ามันสวยดีมันน่าเอาเราโกรธคนนั้นคนนี้ก็น่าโกรธเขาทำไม่ดีจริงๆอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนความหลงนั้นเราไม่ค่อยรู้ตัวว่าหลงแต่ว่าสภาพจิตใจอันนั้นเราก็ชอบอยู่เพราะมันเคยชิน ที่เรามาฝึกธรรมะเพื่อจะรักษาโรคเหล่านี้ ใจส่วนหนึ่งก็เย็นดีอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ค่อยเย็นดีเท่าไหร่มันยังชอบ ไม่ยอมรับว่าเป็นโรค เหมือนกับคนที่ไม่ยอมกินยา เพราะฉะนั้นต้องพยายามดูโทษให้มากที่สุดในสิ่งเหล่านี้ ถ้า มองมองไม่เห็นโทษในตัวเองก็มองเห็นโทษในคนอื่นเขาคนที่มีราคะมีโทสะมีโมหะเขาปฏิบัติยังไง เขาทำตัวยังไงน่าดูไหมมันก็ไม่น่าดูเลย เราเองก็เป็นอย่างนั้น แต่การให้นึกถึงคนที่เขาหมดแล้วสิ่งเหล่านี้ที่หายแล้ว เขามีความสุขแค่ไหน เรียกว่าสร้างจินตนาการแต่ไม่ใช่สร้างแบบลอยๆสร้างเป็น วิธีที่จะสั่งสอนจิตใจของเราให้ตั้งหน้าเราปฏิบัติได้การปฏิบัติถึงจะถึงจะยากขนาดไหน แต่ผลที่ออกมาก็ต้องเป็นผลที่ดีแล้วเราก็ทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เรายิ่งยิ่งแล้วร้าย ก็คิดว่ามันไม่น่าทำ ก็หมดหวัง ที่นี่เราเป็นอยากจะทำตัวเราเองเป็นคนที่มีหวัง ก็ให้ยอมรับว่าเป็นโรคแล้วก็พยายาม ทานยาของพระพุทธเจ้าทำทานเพื่อจะกำจัดความโลภ รักษาศีลเพื่อจะกำจัดความโลภความโกรธ ภาวนาเพื่อจะกำจัดความความหลง ให้ยินดีรับประทานยา เหมือนกับยาทางโลก บางอย่างมันก็ขม บางอย่างมันก็ฝืด แต่เราก็ นึกถึงสภาพที่อยากจะหายจากโรคแล้วก็ยินดีทาน ถ้าคิดอย่างนี้ได้เรียกว่าเราไม่มีหวังจริงๆความสุขสุขที่คนอื่นเขามีเราก็จะได้มีบ้าง